สวัสดีครับ อยู่กับช่อง The Toylet นะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องราวของอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ และสำหรับวันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยเป็นเรื่องราวของเฮลิคอปเตอร์ที่มีลักษณะอเนกประสงค์น้ำหนักเบานะครับสำหรับใช้งานทั่วไป ซึ่งประเทศไทยก็มีประจำการด้วยนะครับ นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์ UH-72A Lakota นั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหถ้าย้อนกลับไปนะครับ ช่วงที่ไทยเราจะหา Lakota มาเนี่ย จริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยเพื่อจะทดแทนเฮลิคอปเตอร์เก่าอย่าง UH-1H Huey นะครับ หรือว่าถ้าเรียกยากๆมันคือ Iroquois อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ออกเสียงยากเหลือเกินเราก็ออกเสียงว่า Huey ก็พอ เพราะว่า Huey เนี่ยมีในไทยมากประมาณนะประมาณ 100 ลำนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในสภาพเก่าหรือไม่ก็อยู่ในสถานะงดบินนะครับ เนื่องจากว่ามีอายุการใช้งานมากว่า 40 ปีแล้ว เดี๋ยวเรามาชมเรื่องราวของเจ้า UH-72A Lakota กันดีกว่า เจ้า UH-72A Lakota นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันถูกสร้างตามแบบแปลนของเฮลิคอปเตอร์ในรุ่น Eurocopter EC 145 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็น Airbus นั่นเองนะครับก็ถูกผลิตโดยบริษัท American Eurocopter ต่อมานะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดหาตอนนั้นนะครับของกองทัพบกสหรัฐนะก็เพื่อที่จะมาทดแทนเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้งานมานานแล้วอย่าง UH-1H Iroquois นะครับหรือว่าเราเรียกกันว่า Huey นั่นแหละ แล้วก็กับตัว OH-58C Kiowa นะครับ โดยการส่งมอบลำแรกของเขาเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี 2006 นะครับให้กับกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะ แล้วก็ในการสั่งซื้อล็อตแรกเนี่ย 8 ลำนะครับ ส่งครบกันเนี่ยเมื่อประมาณปี 2007 นะครับ หลังจากนั้นก็มีความต้องการมาเพิ่มอีก 345 ลำ เรียกได้ว่าไอ้ที่เอาไปแบบว่าทดลองแรกๆเนี่ยติดใจไงแล้วก็เลยสั่งเพิ่มกันเข้ามา 345 ลำนะครับ และแน่นอนครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยถูกใช้งานในกองทัพบก แล้วก็กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิทางบกนะครับ หรือว่า Army National Guard นั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นธรรมเนียมของกองทัพบกสหรัฐอเมริกานะครับที่การตั้งชื่อของเฮลิคอปเตอร์ของเขาเนี่ยที่จะถูกใช้งานในกองทัพบกนะครับ ก็มักจะถูกตั้งชื่อตามชนเผ่าพื้นเมืองของอเมริกา คราวนี้ก็เลยตั้งชื่อว่าลาโกต้านั่นเองสำหรับเจ้า UH-72A Lakota นะครับก็ไม่ได้มีการติดตั้งอาวุธแต่อย่างใดนะครับ วัตถุประสงค์แรก ๆ อย่างที่บอกนะครับ ว่าเขาเป็นเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปที่มีน้ำหนักเบานะครับ จริงๆ แล้วภารกิจของเขาเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการขนส่งนะครับ การสนับสนุนภารกิจนอกเขตสู้รบ แต่ว่าก็ยังสามารถใช้งานในด้านของเรื่องของการอพยพทางการแพทย์รวมถึงภารกิจค้นหาและกู้ภัยได้ด้วย โดยเจ้าลาโกต้านะครับสามารถรองรับการบรรทุกน้ำหนักได้ถึง 1,790 กิโลกรัมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เกือบ 1.8 ตันเลยทีเดียวนะครับ เท่านั้นยังไม่พอเขายังสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกภายนอกได้อีก 1.5 ตันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกำลังพลที่ใช้เนี่ยในการบังคับเครื่องนะครับ ก็ใช้นักบิน 2 นายนะครับ แล้วก็สามารถบรรทุกกำลังพลไปได้อีก 8 คนนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ในภารกิจอพยพทางการแพทย์นะครับ เขาก็สามารถบรรทุกเปลสนามไปได้อีก 2 อันพร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์ด้วย และแน่นอนว่าสาเหตุที่เขาสามารถบรรทุกได้ขนาดนั้นทั้งที่ตัวเล็กขนาดนี้นะครับ มันมาจากขุมพลังเครื่องยนต์ Turbo Mega Ariel 1E2 Turboshaft นะครับ ซึ่งให้กำลังเนี่ยอยู่ที่ 738 แรงม้าที่เพลานะครับ นั่นแหละแค่นั้นแบบมองดูอาจจะน้อยใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาใช้ไอ้เครื่องยนต์เนี่ย2เครื่องยนต์นะครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยก็เกือบประมาณก็เกือบ 1,500 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องที่เบาขนาดนี้ก็ถือว่ามีแรงยกที่แบบว่าสูงอยู่นะมีกำลังเยอะอยู่นะครับ เขาสามารถทำความเร็วนะครับได้ที่ 268 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว รวมถึงมีพิสัยการปฏิบัติการนะครับอยู่ที่ 685 กิโลเมตรเลยทีเดียว แล้วก็มีเพดานบินนะครับ ก็อยู่ที่ 5,480 เมตรนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้า UH-72 นะครับก็ยังมีรุ่นที่แบบติดอาวุธสำหรับลาดตระเวนด้วยนะครับ โดยทางบริษัทเนี่ยเสนอให้กับกองทัพบกสหรัฐเพื่อจะทดแทนเจ้า OH-58D Kiowa Warrior นะครับ เพียงแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยมีการสรรหาหรือว่ามีการจัดหามาหรือยังนะครับ และสำหรับไทยเนี่ยถึงแม้จะมีการจัดหามาแล้วนะครับ แต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุตกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตอยู่ 5 คนนะครับ ยังไงก็ถือโอกาสนี้ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยละกันเนาะ และนั่นก็คือเรื่องราวของเจ้า UH-72A Lakota นะครับ เฮลิคอปเตอร์ที่มีประจำการในไทยด้วยสำหรับใช้งานทั่วไปอเนกประสงค์น้ำหนักเบานะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าหากมีข้อมูลใดที่ผมอาจจะกล่าวขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับ ผมขออภัยไว้ณที่นี้เลย แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับเห็นว่าผมอาจจะแบบว่าตกหล่นไปบ้างอยากจะเพิ่มเติมนะครับรบกวนคอมเมนต์ด้านล่างให้ผมด้วยความสุภาพด้วยนะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับ ผมขออนุญาตลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
Into the toilet as fast as